อ่ะมาต่อกันที่เรื่องของข่าวร้อนเรื่องของ silver กันสักหน่อยนะคะหรือว่าโลหะเงินนะคะต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราเล่ามหากาพย์
อืม
GameStop ไปแล้วนะคะซึ่งก็ส่งผลต่อเนื่องมายัง เอ เอ็ม ซี นะคะแต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า Wall Street Bets นะคะซึ่งเป็นห้องที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยในการพูดคุยใน Raddict เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีสมาชิกแค่ประมาณ สาม ล้านคนตอนนี้กว่า เจ็ด ล้านคนแล้วนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่ Wall Street เท่านั้นตอนนี้ที่มาเลเซียค่ะ Bursa มาเลเซียก็มีการตั้งกระทู้ที่ชื่อว่า Bursa Bets ด้วยนะคะซึ่งหลายคนก็กลัวว่านี่กลายเป็นปฏิกิริยาที่ต่อเนื่องมาแล้วก็เป็นการสู้ระหว่างนักลงทุนรายย่อยกับนักลงทุนสถาบันหรือบรรดา hedge fund หรือไม่ ล่าสุดนะคะมีสินทรัพย์หนึ่งก็คือโลหะเงินหรือ silver เดี๋ยวไปดูราคากันนะคะก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นมานะคะทำสถิติสูงสุดในรอบถึง แปด ปีทีเดียวนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูนะคะเมื่อวานนี้ราคาก็ปรับตัวลงมาแล้วจากขึ้นมาประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ย่อลงมานะคะเหลือแค่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ ยี่สิบแปดจุดห้า เหรียญลงมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาถามว่านี่คือการทำการต่อสู้และเป็นเป้าหมายใหม่ของนักลงทุนหรือไม่นะคะซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยที่เห็นราคาขึ้นมาแรงถึงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็กังวลว่าจะทำให้เกิดการทุ่มซื้อบรรดา silver แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นจะส่งผลเช่นเดียวกับ GameStop ก็คือจะต้องมีคนเนี่ย short covering หรือว่าเข้าไปซื้อกลับในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ขาดทุนหรือไม่เรื่องนี้เองนะคะแพลตฟอร์มการซื้อขาย Silver หลายแพลตฟอร์มค่ะทั้ง Money Metals เอส ดี Bullion เจ เอ็ม Bullion แล้วก็ APMEX เนี่ยไม่สามารถรับคำสั่งซื้อขายได้เลยนะคะจนกระทั่งตลาดเอเชียเปิดทำการเพราะว่ามีคำสั่งซื้อมาจำนวนมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนก่อนหน้านี้ก็มีปรากฏการณ์ GameStop ที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่า สิบสอง เดือนขึ้นมา แปดพันเปอร์เซ็นต์ นะคะแค่ หนึ่ง สัปดาห์ก็ขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ Hedge Fund ขาดทุนไปอย่างหนักและหลายคนก็กังวลนะคะว่านี่กำลังเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณฟองสบู่หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าย้อนกลับไปดูนะคะทางด้านของข้อความที่เว็บของ Reddit ออกมาโพสต์เนี่ยก็คือมี Hashtag Silversqueeze นะคะซึ่งคำนี้ก็เลยกลายเป็นจุดชนวนว่านี่กำลังเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่กลุ่มนักลงทุนรายย่อยเข้ามาพยายามที่จะต่อสู้กับนักลงทุนสถาบันมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของการพูดคุยเนี่ยในเว็บไซต์ของ Raddict นะคะใน Wall Street Bet เนี่ยนะคะเขากลับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูแล้วนะคะกับดักที่เกิดขึ้นจาก Hashtag Silversqueeze นั้นอาจจะเป็นกับดักที่เกิดขึ้นจากคนบางกลุ่มและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบีบตลาดโลหะเงินได้เนื่องจากว่ามีความแตกต่างจากหุ้นของ GameStop อย่างมีนัยสำคัญคือตัววอลุ่มการซื้อขายก็หนาแน่นกว่านะคะหรือแม้แต่ในมิติหนึ่งก็คือเรื่องของฟรีโฟลว์หรือสภาพคล่องเนี่ยก็สูงกว่าด้วยเหมือนกัน และนอกจากนี้นะคะยังมีคนบอกด้วยว่ามีคนเนี่ยพยายามที่จะแทรกแซงแล้วก็หาผลประโยชน์นะคะจากการปรับตัวขึ้นของ silver นี้โดยที่ส่วนของคนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยไม่ได้เข้ามามีบทบาทนะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสองฝั่งที่โต้เถียงกันฝั่งหนึ่งก็คือนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุน hedge fund ก็บอกว่ากลุ่มนี้แหละเป็นคนทำที่ทำให้ราคาขึ้นมาแรงขนาดนี้แต่กลุ่มนี้นะคะใน Reddit เองใน Wall Street Bet เองที่คุยกันบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำจึงไม่สามารถหาต้นต่อได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะถ้าไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะใน hashtag Silversqueeze นะคะจะพบว่ามี เจ พี Morgan นะคะที่เขาเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องจ่ายค่าปรับไปถึง เก้าร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีก่อนเนื่องจากยุติคดีในข้อกล่าวหาที่ว่าสถาบันการเงินเนี่ยจงใจชักใยการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับโลหะเงินในตลาดฟิวเจอร์สและพันธบัตรค่ะในขณะที่นักกลยุทธ์ของทาง Rabobank นะคะบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยนะคะที่การเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นจะส่งผลให้ราคาโลหะเงินนั้นปรับขึ้นในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็มีมากกว่าปริมาณโลหะเงินที่เหล่าดีลเลอร์ถือครองอยู่เป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ากลยุทธ์ของ Raddict ที่พยายามทำระลอกใหม่นี้จะทำงานได้ดีเพียงใดในตลาดฟิวเจอร์สโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีความผันผวนอย่างหนักสรุปสุดท้ายนะคะคือตอนนี้เนี่ยฝั่งนักลงทุนสถาบันก็โจมตีว่านักลงทุนที่ไปตั้งกระทู้ใน Reddit นะคะที่อยู่ในหัวข้อที่ว่า Wall Street Bet เนี่ยเป็นคนทำแต่นักลงทุนในกลุ่มนั้นนะคะแม้จะมี hashtag Silversqueeze แต่ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำสักหน่อยดังนั้นเรื่องนี้คงอีกยาวแล้วเราก็คงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ